ซองนั้นเป็นของพี่ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร
เฮ้ย เอ้าออกแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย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 
ไม่ปกติ
อะไร
คาร์ลตันมอริส
อะไรเฮ้ย
ไม่เขายังไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร อ๋อ
รอดแล้ ว
ตำนานอะตำนาน
ตำนาน สวัสดีครับ What's up everyone JBP is in the house
ใจด้วย ครับสวัสดีครับเจวีครับ
สวัสดีครับพี่ยักษ์
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับพี่ยักษ์ ก็อย่างที่บอกระยะหลังๆไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ลงเพจเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะลง main stand เป็นหลัก
ครับ
แต่ก็
ห้ามหลับก็ run อยู่นะ ก็ดู
อันนั้นผมไม่ได้เป็นแอดมินไงพี่ยักษ์
เหรอ active ดีห้ามหลับในที่ทำงาน
ไม่ช่วงหลังไม่ค่อย active เท่าไหร่ผมรู้สึกไม่ค่อยแอดมินว่าทำไมไม่ค่อย active ไม่รู้
เริ่มบ่นแล้วทำไมแอดมินไม่ทำงาน
เออ
ช่วงแรกก็แม่งข่าวรูปกูไปลงวะหลังๆก็แบบ
นั่นน่ะสิฮะโอ้ยทักเยอะ
ทักว่า
อีกแล้วเหรอพี่
พี่มาทำอะไรครับเนี่ยพี่เรียกผมมาเนี่ยอ่ะเนี่ยนัดคิวผมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็มาถ่ายวันนี้ในวันที่แอร์ก็ไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมอัดคลิปนี้เป็นคลิปที่6ของวันละวันเนี้ยนะฮะลิ้นผมเปรี้ยไปหมดแล้ว
ใช่ จริงดิ
เวลานี้ผมให้ดูเลยเนี่ยจะ
เอ้ย
5 โมงเย็นแล้วเนี่ย มันต้องเป็นเวลาอะไรอ่ะ first one ของผมแล้ว
first one คืออะไรครับ
ป๊อกได้แล้ว
เวลาอยาก
แล้วก็ไม่ให้ผมกลับบ้าน
คืออย่างนี้คือด้วยความที่เราก็แบบว่าอยู่วงการกีฬาบางทีก็แบบว่าอยากสะสมของกีฬาก็แบบว่าก็อยากดูการนักกีฬาพวกนี้
อ่าฮะ
ก็เห็นว่ามันมีพวกการนักบอลนักบาสเกตบอลพวกนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ซื้อการ์ดนักบอลมาเพื่อมาเปิดเล่นดูเผื่อจะเจอการ์ดลายเซ็นอะไรพวกนี้บ้าง
แต่แบรนด์นี้แบบคลาสสิกเลย
ใช่แบรนด์คลาสสิก Panini ก็คุ้นเคยกันดี
อืม ครับ
ทำสติกเกอร์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายการ์ดสะสม และหลายลีกด้วยอเมริกันฟุตบอล NFL
หลากหลายกีฬา
ใช่อเมริกันฟุตบอล NFL บาสเกตบอล
ครับ
NBA
อืม
ฟุตบอล Premier League
อืม
ฟุตบอลโลก
มีช่วงหนึ่งที่แบบ บอลโลกบอลยูโรเนี่ยเขาก็จะออกมา
โอ้ยประจำ
ให้เด็กนะให้เด็กเราสะสมกันสมัยเราเด็กๆ
โอ้ยต้องโอ้ยผู้ใหญ่ก็สะสมแล้วผู้ใหญ่สะสมจริงจังมากด้วย
เพราะว่าพอเราโตไปผู้ใหญ่แล้วตังค์เรามี
ใช่
ตังค์เราเริ่มเหลือเยอะแล้ว
ใช่ ถ้าเกิดว่าบางแต่บางทีก็ต้องเม้มเมีย
อันนี้พูดถูกไหม
พูดถึงพี่
อ๋อ
<laughs> ก็
ผมไม่เคยเม้มผมบอกเลยผมมอบ
ชอบ เฉย
ไม่รู้
อ่ะกล่องนี้ครับ Panini Prizm Premier League อันนี้เป็น Retail Box อันนี้คือแบบราคาเบาๆแต่เบาๆที่ว่านี่ก็
อ่า
4,200 บาท
โอ้
ลายเส้นแท้นะ จริงๆเนี่ยคือ เขาจะทำไว้หลายแบบมาก อันนี้คือกล่องเล็กๆ เบาๆ มันจะมีกล่องใหญ่กว่านี้อีก
ครับ หมายความว่าถ้าคุณอยากเริ่มต้นอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้สะสมพวกการ์ดนักกีฬาต่างๆบางทีอ่ะกล่องนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นได้
ซึ่งก็ ใช่
ประมาณนี้
ประมาณนี้
4,000 3,000 4,000 ประมาณนี้
4,200 3,000 4,000 แต่ว่าถ้าเกิดมันมีกล่องใหญ่กว่านี้อีก ซึ่งไอ้กล่องใหญ่เนี้ยที่ว่าเนี่ยคือเขาสะสมกันจริงจังมากแล้วก็
อันนั้นคือแบบเล่นเล่นหนัก
ไม่เพียงเท่านั้นคือมันมีหลายเพจที่แบบว่าอ่ะซื้อมาแล้วก็เปิดเบรก
คือ
ก็คือเปิดการ์ดนี่แหละจะแบบว่านั่นเลยทำเป็นสล็อตแบบว่าอ่ะสมมุติว่า Premier League 20 ทีมใช่ไหม
อืม
ใครอยากได้ทีมไหนลงเลย
เหรอ
สมมุติว่าสักกล่องใหญ่จะแบบอ่ะลงสักพัน สักทีมละพัน
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเปิดกล่องใหญ่มาหนึ่งกล่องเจอนักเตะของทีมไหน เอาของทีมนั้นแต่การ์ดทั้งหมดเอาไปเลย
ทั้งหมด
อันเนี้ยกล่องเล็ก
อืม
เวอร์ชันแบบเบาๆ มันยังมีบอกว่ากล่องที่ใหญ่กว่านี้สำหรับนักสะสมแบบจริงจัง
โอเค
หรือว่า
ใครที่กำลังถึงอะไรก็ว่ากันไปแต่เราเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อน
ขายจริงจัง ใช่ ใช่
สมมุติว่าอย่างเงี้ยคุณซื้อมาเท่าไหร่นะ
4,200
4,200ผมอยากได้การ์ดของลิเวอร์พูลผมอาจจะลงสล็อตเท่าไหร่
สักแบบ
1,000
500
500
500 อ่ะประมาณแล้วกัน
500
อย่างกล่องอันนี้นะครับ
ครับ
มี 96 ใบก็คือซองละ
ครับ
4 ใบ แล้วก็ใน 1 กล่องมี 24 ซอง
ครับ
ก็การันตีอะไรบ้างล่ะ
อ่าอ่าอ่า
การ์ด Prizm Silver base 2 ใบ
คือ
มันจะมีแบบการ์ดแบบพวกสีสันอะไรพวกเนี้ย
เออ
อันนี้ก็ฟังๆไปก่อนแล้วกัน
เป็นตัวท็อปประมาณ2ใบ
การวิบวับ
การ์ดวิบวับการ์ดวิบวับอ่ะแล้วก็มี
วิบวับ 2ใบ พิเศษนะใช่ไหมนี่คือแบบพิเศษโอเค
พิเศษพิเศษพิเศษ แล้วก็จะมีการ์ด Pulsar Prizm ก็การ์ดพิเศษแหละ สีเขียววิบวับวิบวับแต่ว่าโทนสีเป็นสีเขียว 2 ใบ
อืม อืม อืม
แล้วก็แบบเดียวกันแต่เป็นสีม่วง 1 ใบ มีการ์ด insert 6 ใบ แล้วก็ สุ่มการ์ดสีเขียวพร้อมลายเซ็น
อืม
แต่อันเนี้ยไม่การันตีว่ามีทุกใบ
มีทุกกล่อง
เอ้ยไม่ว่ามีทุกกล่องเออ
เออ
เปิดเลยไหม
เปิดเลยนี่
เปิดเลย
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ
เออไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้
ถ้ามีการ์ดลิเวอร์พูล คิดซะว่าเป็น budget ผมเอามาเป็นค่าน้ำมันผมแล้วกัน ค่าน้ำมันผม
ดูก่อนว่าได้อะไรบ้างเออ
ไม่ได้สิ คือถ้าเปิดแล้วมัน จะมาดิวทีหลังไม่ได้สิ
ฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีการ์ดลิเวอร์พูลนะให้ แต่ผมยังไม่กล้ารับปากว่าจะให้กี่ใบ แต่ว่ายังไงพี่ยักษ์เออ
เอางี้ ถ้ามันเป็นการ์ดพิเศษผมไม่เอาคุณต้องเก็บไว้อยู่แล้วถ้าเกิดมันมีแบบเป็นลายเซ็นใช่ไหมเป็นวิบวับเขียวม่วงอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเป็นการ์ดธรรมดาของลิเวอร์พูล
ถ้าเป็นการ์ดเบสเอา เออ ก็ได้ก็ได้ก็ได
ดิว้นะ
ก็ดีล
ใจต้องถึงดิพี่เจ้าของช่องใจถึงหน่อย
ดีล ดีล
โอ้โห
มาดูอีกครั้งนะครับการ์ดกล่องซีไว้ยังไม่ได้แกะนะครับ
ครับ
แกะที่นี่ที่แรกนะครับผม
นี่
A few moments later.
เรียบร้อยดุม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 
ไม่ใจเบา
ดุมดุม
ทั้งหมดนี้คือ24ซองซองละ4ใบโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะมีบอกเลย4การ์ด
เฮ้ย
ซึ่ง
ผมเปลี่ยนเงื่อนไขดีกว่า
อะไร
24ซองเนี้ยผมขอจับแค่ซองเดียวเป็นซองของผมได้ไหม
งั้นเปิดซองแรกเลยไหม
เฮ้ยไม่ดิหมายว่าให้พี่เลือกก่อนไงว่าซองนี้เป็นของผมแน่ๆผม
ไม่ให้พี่ยักษ์ซองเลย
อ่า
ขอหนึ่งซอง
อ่า
ซึ่งเราไม่รู้ว่าข้างใน4ใบมีอะไรบ้าง
อ่า
ได้ใช่ไหม
ได้
โอเค
แล้วจะให้พี่ยักษ์เปิดซองนั้นซองแรกเลย
เฮ้ยไม่ดิเก็บไว้ซองสุดท้ายดิ
เอา ท้าย
เอาสุดท้ายดิ
อ๋อเหรอโอ้ อ้าว ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่า ไปซื้อปลีกที่ร้านก็มีขายนะแบบนี้
ครับ
หรือว่าจะซื้อเป็นยกกล่องก็ได้แล้วแต่ทุนทรัพย์
ฝากร้านอีกที
ถ้าจำไม่ผิดร้านชื่อ The Gazette มันมีหลายสาขาเดี๋ยวค่อยลงกัน
search ใน Facebook ใน
เจอ
ออนไลน์ได้ใช่ไหมโอเค
ครับผม
ได้ครับถ้างั้นผมเลือกก่อนนะ
อ่า
ผมเลือกก่อนหนึ่งซองนะแล้วที่เหลือเดี๋ยวคุณเปิดไป
ครับ
พี่เรียงเป็นแบบหน้าไพ่ดีกว่าพี่
ก่อน
เอางั้นเลยเหรอ
คุณเทเลย
อ่ะอยากใครอยากเลือกก่อน
เอาละครับ ผมจะได้หนึ่งซองนะฮะจาก JBP ผมเอาซองที่5จากขวา
ซองที่5จากขวาอ่ะแยกไว้ก่อนเลยโอเคมันก็จะเหลือเท่านี้
เหลือ23
เหลือ23 ซอง
23
เราจะเปิดกันหมด23ซองเลยเหรอ
นะ ก็เอาสิ
ดัง
ให้มันหมดไปเลย
เปิดเลยทั้งนั้นเปิด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเอาซองไหนก่อนดี
โอ้ยไม่ต้อง
เลย
ฮะ
เรียงเลย เอาไกลตัด
เปิดซองนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้ใช้กรรไกร
กันไกลนะโอเค
แต่ระวังตัดโดนไพ่นะ
การ์ดไม่ใช่ไพ่
เออการ์ด
เคยไหมเวลารับจดหมายสมัยก่อนแล้วตัดอ่ะต้องตัดจดหมายไปด้วยอ่ะ
ซองนั้นเป็นของพี่ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี่สิเป็นของใคร
และซองแรกครับอุ้ยวิบวับวิบวับ
ไม่ปกติ
เอาเหรอ
มีทาเคฮิโร่โทมิยาสึมาร์คเฟลคเคน
ผู้รักษาประตู
ของผู้รักษาประตูของเบนฟอร์ดแมสอันเดอร์เซนของลูตัน แล้วก็สุดท้ายอโวนิยี่ของโอนิแฮมฟอเรส
โอ้โห
เป็นการ์ดธรรมดาหมดเลย
อันนี้การ์ดธรรมดาหมดเลย
ใช่การ์ดธรรมดาหมดเลย
แล้วก็เกรดนักเตะก็ไม่ได้ระดับ big name เท่าไหร่
ก็ไม่ได้ big name เท่าไหร่ใช่
พี่อยากให้ตัวเองเห็นดิพี่
ทุบ
เฮ้ย
รีสเจม นาธานคอลลินส์ของเบนฟอร์ด
ปากกันหลัง
เฮ้ยเอ้าออกแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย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 
ไม่ปกติ
อะไร
คาร์ลตันมอริส
ไม่เขายังไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลีโบเยอร์ลายเซ็น
มาเร็ว
อ๋อ
รอดแล้ ว
ตำนาน
ตำนาน
Penmanship เหรอ
ครับเป็นการพิเศษ
อ๋อก็คือเซ็นลายเซ็นอันนี้คือเป็น official จาก ลีโบเยอร์
เซ็นเอง
เซ็นเอง
ใช่
ซึ่งในหนึ่งกล่องจะมีแบบนี้แค่ใบเดียวเหรอ
อันนี้ไม่การันตี
สุ่มไม่การันตีด้วย
การันตี
ส่วนใหญ่จะเฉลี่ย2กล่องต่อ1ใบ
อ่ะถ้าอย่างเงี้ย ผมขออนุญาตเบรกถามอย่างเงี้ย มูลค่าในตลาดประมาณเท่าไหร่
ไม่แน่ใจว่าหลักพันหรือหลักหมื่นไหม
เฮ้ยแต่ถ้าหลักพันก็โอเคแล้วนะก็ถือว่าแบบไม่ได้ขาดทุนมาก
ใช่
ลีโบเยอร์ภาพจำของลีโบเยอร์
ตอนต่อยกับคีรอนไดเออร์ใช่ไหม
คลาสสิก
<laughs> โคตรคลาสสิกเลย
ใครจำไม่ได้ไป search ดูได้นะฮะ <laughs> คีรอนไดเออร์ลีโบเยอร์นิวคาสเซิล
รีโบเยอร์
fighting อะไรก็ได้ลอง search ดู
ต่อยกันเองจนแบบว่าคู่แข่งอ่ะ
แอสตันวิลล่า
ต้องมาห้าม
ไปเอาละเว้ยได้ลายเซ็นละ1ใบ rate ที่สูงที่สุดที่เราจะได้ลุ้น กับกล่องแบบเนี้ย คือ rate ประมาณไหนคืออันนี้ป่ะ
ลายเซ็น ใช่
เหรอแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักเตะ
ครับ
รุ่นปัจจุบันน่ะก็จะมีมูลค่ามากกว่า
ก็อาจ จะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าแล้วแต่ความหายากตัวนั้นคือ
อืม อ๋อ
ถ้าเป็นอย่างพวกกับลูกนักเตะ rookie อย่างเงี้ยบางทีเราต้องทิ้งเวลาให้นักเตะมันโชว์ฟอร์ม
โอเค แต่ก็หมายความว่าเราก็จะเก็บเอาไว้เพื่อสร้างมูลค่าในอนาคตได้
มูลค่า และก็ การสร้างมูลค่าอีกแบบนึงคือไปส่งเกรด
ตรงเกตคืออะไร
ส่งเกรดก็คือส่งไปให้บริษัทที่
ตรวจสอบความสมบูรณ์
วิเคราะห์ตรวจสอบความสมบูรณ์
approve งี้เหรอ
ก็จะให้คะแนนไป8 7 8 9 10 อะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดที่เกรดแล้วก็จะมูลค่าสูงขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ เหรอซึ่งเขาก็จะมีองค์กรแบบนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ที่
ต้องส่งไปต่างประเทศ
เกรดการ์ดตรงนี้
ก็จะมีหลายบริษัทด้วย
เหรอโอเคครับโอเคอ่ะต่อครับ
มาต่อไปพรึบ
เฮ้ย
โจโกเมส
เฮ้ยผมขอ
ฮะ
การ์ดธรรมดา
ได้ ได้
อ่า
อ่ะพี่ยัง
ผมขอ เอาเลยเว้ย
แมตตี้แคช ไรอันไกส์ของบลูตัน
เฮ้ย
แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยการ์ดพิเศษ
พิเศษ พิเศษ
จอห์นดูแรนของแอสตันวิลล่า
กองหน้าวิลล่า นี่คืออะไร
เป็นการ์ด คาไลโดสโค ก็การ์ดเวอร์ชันพิเศษ
อ๋อโบ
ใบสองต่อไปโอ้ลิเวอร์พูลมาอีกแล้ว แล้ว rookie card ด้วยเบนโดก
เฮ้ย
RC rookie card จะปกติแล้วจะเป็นการ์ดที่มูลค่ามี potential ในที่จะมูลค่าเพิ่มขึ้น
เหรอ
ยิ่งถ้านักเตะคนนั้นฟอร์มดี
ก็คือเป็นการคาดเดาว่า wonderkid ประมาณนั้น
ไม่ใช่
มีโอกาส
rookie card คือการ์ดที่นักเตะเล่นปีแรกในลีก
อืม
ซึ่งมันจะมีสัญลักษณ์ RC อยู่
อ๋อ
ซึ่งมันก็มีแค่ปีนั้นปีเดียว สมมุติว่าอย่างแบบ
สมมติว่าถ้าเบนโดมันกลายเป็นนักเตะ
ดาวดังขึ้นมา
บัลลงดอร์เนี่ยการ์ดใบนี้จะมีมูลค่าถูก
ใช่
โอเคงั้นผมขอ
ก็ให้อยู่แล้ว
อ๋อนี่คือมันจะมีป้ายแบบ rookie ตรงนี้ใช่ไหม
ปีแรกของเขา
สกอตแม็กโทมิเนย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แล้วเว้ย นี่ถ้าผมเก็บไว้อีก10 ปีแล้วเบนโดเป็นนัก
โรเบิร์ตซานเชสของเชลซีและใบสุดท้ายโดมินิกโซลันกี้ของบอร์นมัธ
ผมก็
ตัดจอไว้
ส่งไปให้
ใช่แล้วก็ส่งมา
งั้นวะเอามาอีกดิแค่ไม่มี
ใบแรก อันโทนีโรบินสัน
ไม่เอามาเลย นะ
แบ็กซ้ายฟูลแลม
โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี
โอเค
เนโต แล้วก็ใบสุดท้ายจัสตินไคเวิร์ดใบพิเศษอีกขึ้นมาอีกหน่อย
เฮ้ยพิเศษ
จัสตินไคเวิร์ดลูกชายของแพทริกไคเวิร์ด
จัสตินไคเวิร์ด เอ
อยู่บอร์นมัธเป็นการ์ดอะไรเนี่ย
้ย
Fractal Prism ก็จะมีการ์ดแบบพิเศษแบบนี้อยู่เรื่อยๆก็จะมีหลายแบบนะฮะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือ
แต่ว่าไอ้ที่ใบเด็ดที่สุดอะลายเซ็น
ก็มีเป็นลายเซ็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ต่อไป เอเดซอนโมราเอส โอลิวัตกิน ไทริกมิเชล
เอาหน้าการ์ดมาผมขอแล้วกัน
แล้วก็ดไวท์แม็กนิว
เอาต่อ
สองต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากดูสิเอาให้เขาดูสิ
อาร์เซนอล โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแมทเทสเจนเซนของเบรนท์ฟอร์ด เอสริกอนซาของแอสตันวิลล่าแล้วก็
คอนซ่ากองหลังวิลล่า ครับและ
บูกาโยซาก้า
ว้าว
เป็นการ์ดพิเศษขึ้นมาหน่อยอะไร talisman
ก็คือตัวเด่นนะของทีม
ตัวเด่นใช่การ์ดใบพิเศษ
แล้วอย่างเงี้ยมันแตกต่างกับการ์ดธรรมดาไงก็แค่สวยกว่า
ก็แค่สวยกว่ามีความพิเศษ
แล้วก็มี
ใช่
ราคามากกว่า
อาจจะมากกว่าเลยจะไม่เพราะว่า
ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะ
คือถ้าเกิดว่ามันมีแบบว่าใบ run number ว่าแบบมีกี่ใบก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าความหายาก
อ๋อก็จะยิ่งเพิ่ม โอเค ต่อครับ
แมนซิตี้มาเนลอาคันจี
โอ้โห เฮ้ยของโชต้า
เดียโกโจตาโอ้
เย้
แมตต์เทอร์เนอร์
ถ้าโชต้า
อาเนลอเมลซิตปุ๊บ
อีมา โคดี้
กอดีกักโป
เย้
เดยันคูรูเชฟสกี้ โทมัสซูเซกและปิดท้ายการ์ดพิเศษนิดหน่อย คีแรนทริปเปีย
เฮ้ยแต่
โอ้ เป็นปริซึมสีเงิน
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดพิเศษ
ใช่ คีแรนทริปเปีย
โอ้โหนี่ผมเริ่มบางทีมันอาจจะเป็นวันแรกในการจุดเริ่มต้นของการ
สะสมการ์ด
กระโดดเข้าสู่วงการนี้นะของผมนะถ้าถึงวันนั้นเมื่อไหร่ผมจะกลับมา
ผงาด
แล้วก็บอกว่าคุณคือคนที่ชักจูงผมเข้าสู่วงการ
<laughs> ชักจูงให้วอดวาย
ให้วอดวาย
<laughs> เรือจ้า
เรือเป็นเรือจ้างโอ้โหเอาเว้ย
กะซองต่อไป อันซูฟาติ
บาซ่า
ของบาร์เซโลนาเอ้ยเคยอยู่บาร์เซโลนาตอนนี้อยู่ไบรตัน
เอ้ยของไบตัน โอเค
เอียนแมตเซนของเชลซี
นี่ถูกยืมไปที่ดอร์ทมุนด์
ไรอันเยสของฟอเรส
ฟอเรสต์กัปตันทีม
จบด้วยไทชอง
ไทชองอ้าวนี่ไง
เด็กเก่าแมนยูไนเต็ดตอนนี้อยู่
เด็กเก่าแมนยู
ลูตัน
ไทชองโอเค ต่อไปครับ
อาร์เซนอลก็มาเยอะนะเนี่ย
ใช่ไหม
วิลเลียมซาลิบา
อุ้ยน่าสนใจเด็กคนนี้กำลังแบบ
ฟอร์มกำลังดี
ฟอร์มดีสม่ำเสมอนะ หลายๆคนไป
โอ้เฮ้ยใบนี้ไม่ได้ใบนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องให้บิ๋ม
โอ้
ใบนี้ไม่ได้ต้องให้ชีบิ๋ม
โหพิเศษด้วยอ่ะ
อาริซอนเบเกอร์
อ๋อไม่ใช่พิเศษใช่ไหมธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาธรรมดาอันนี้คงต้องให้ชีบิ๋มนางรักนางรักของนาง
อ๋อนึกว่าเป็นนางรักของคุณ
ไม่ มุซาเดียบีปิดท้ายด้วยอันนาดาจุนมาอ่ะซองต่อไป ฮาวิบาร์นส์ของนิวคาสเซิลนิโคลัสแจ็กสันของเชลซี
โอเค โอ้ยนิโก้แจ็คสันโอเคโอเค
ตัวนี้แฟนเชลซีรักกันเหลือเกิน
ครับผม
คีนลูอิสพอเตอร์ของเบรนฟอร์ด แล้วก็มิเคลอันโตนิโอ
ใคร อ๋อของเวสต์แฮม
ก็ปกติ
เกลือ
ก็เกลือ
เกลือคืออะไร
คือไม่ได้อะไร
เกลือคือแบบ
ก็ไม่ได้อะไรพิเศษเค็มอะ ซองต่อไปโรดี้
ไอ้โอ้แฟนแมนซิตี้ต้องอยากได้เนี่ย
ดันโกออตตราของบอร์นมัธ
ครับ
โอลิเวอร์นอร์วูดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
เชฟยู
แล้วก็เจฟฟรีย์ชุปของคริสตัลพาเลซ
พาเลส
ใบพิเศษ
เฮ้ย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 
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเกือบ ใบพิเศษปีซึมสีม่วง
เฮ้ยทำไมข้างหลังมันเหมือนกันเนี่ย
ข้างหลังเหมือนกันเพราะเป็นการ์ดปีซึมเหมือนกันแต่ว่าแค่ว่าต่างข้างหน้า
อ๋อแล้วไหนมาดูดิ อ๋อสีม่วงขอบตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่
A few moments later.
เฮ้ยลิเวอร์พูลอีกแล้ว
เอ้ย เออกราฟแบก
กาเฟนแบก
ไม่รู้ละเอาก่อน
เดียโกดาโล
เอ้ยได้แล้วเว้ยแมนยู
มีอะไรก็อะไร
มานอสโซโลมอน
เฮ้ยอาซี
อะไร อาซีอ้อปีเล่นปีแรก
อ๋อย้ายไปปีแรกโอ๊ยหายไปเลยนะตอนนี้นะเจ็บปะ
เจ็บแล้วก็อุ้ยโชเซซา
พิเศษปะ พิเศษ
เซ็นเตอร์สเตจอ่ะสองต่อไปสองต่อไป
ครับ
เยอเรียนทิมเบอร์ RC แน่นอนใบนี้เอ้ยไม่ RC ว่ะวิคาริโอ
ไม่ใช่ว่าย้ายมาทีมปีนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
เจฟเฟอร์สันเลอร์มาแล้วก็รอสบัคลี
เกลือนี่เกลือ
เกลือ
เกลือประมาณเกลือโอเค
สองต่อไป
เออดาวิด
ไอ้หนูน
yes เออคุ้มเว้ยเอาวะ
ไอ้หนูน
มีอาซีมีอาซี
เอเลจาอเดบาโยเล่น Premier League ปีแรกอันเดรซันโตส จูฟอเรสเป็น RC แล้วก็ปิดท้ายด้วยชองฟิลิปมาเตต้าของโอ้ยใบนี้สวยปีซึมพิเศษสีเขียว
ได้11คนนี้ผมเริ่มเลยนะผมลุยเลยนะครับ
ซองต่อไป
ใบแรกที่ได้เดี๋ยวจดไว้ก่อนว่าคือจบ
ชูริโอเอนซิโซของไบรตัน
คนนี้หายไปเลยนะเจ็บปะ
เจ็บนั่นเอง
ปีแล้วฟอร์มดีนะเนี่ย
ต่อไปยอสโกกวาดิโอต่อไปดาวิดรายา
อ่า
เบนนันจอห์นสัน
อุ้ย
จอร์แดนอายูเจมส์การ์เนอร์ซองต่อไปอันโทนีกอร์ดอน
อุ้ยนี่น่าสน
ตาโวฮาเมอร์เอสสันอาวาเรสของเวสต์แฮม
กองกลางเม็กซิโก
แล้วก็จอร์แดนพิกฟอร์ด
เฮ้ย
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 ปีซึมเขียว
ช่วยกล้องช่วยกล้องนี้กล้องกล้องนี้กล้องกล้องนี้
ปึ๊บเอมิลสมิธโร
สมิธโรอาร์เซนอล
ไซด์เบนรามาเวสต์แฮม
อ่า
ลูอิสด็อบบิน
อ๋อ
เอเวอร์ตันเป็น RC
โอเค RC เด็กดาวรุ่งโอเค
ตัวที่คุณคิดถึง
แล้วก็
เฮ้ยแมนยูไนเต็ด
เมสันเมาส์
ว้าว
เป็นการ์ดแนวนอนด้วยการ์ด
เฮ้ยคลาสสิกว่ะโอ้โห เฮ้ยเป็นการ์ดแนวนอนเพิ่งเห็นนะเนี่ย แล้วมันพิเศษขนาดไหน
แปลกแปลก
มันก็จะแปลก
แปลกดี
เหรอเขาจะได้ลูกแปลกนี่เหรอ
ใช่
มา
สองต่อไป
ดูบุญ เออ
ฮาวิเอเลียต
เออ
แอ็กเซลดิซาซี่อามาดูโอนาน่าแล้วก็ปิดท้ายชองริชเนอร์เบเลเกรดของ
เอาละครับ
วูฟแฮมตันอเล็กซานเดอร์อิซัก
อืม
ไม่ใช่ลายเซ็นนะ
อืม
กาเบรียลมากันเยส
โอเค
AKA รัศมีแข
เฮ้ยนี่เข้าคู่กันนั่นเลยนะ เมื่อกี้เราได้
ซาลิบา
ได้วิลเลียมซิลบาไปแล้ว
นาเยฟ
อากาศ
อากาศ
เฮ้ยอันนี้
อันนี้อาซี
อะไรอาซีป่ะ
ไม่อาซิใบสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
ไปสุดท้าย
เอียนแมสเซนซ้ำ
อ้าวซ้ำโถเอ้ย
พิเศษนะแต่อันนี้พิเศษเหรอวะ
เอ้ยเอ้ย
แบบวิวงับอ่ะ
อาซี
วิบวับป่ะ
วิวับ
วิบวับ โอเค
สุดท้ายหมด
ใบสุดท้ายของทางนี้
ให้ดูกล้องดูก่อน
ซองสุดท้ายของคุณ
ใบสุดท้ายของในนี้ใบสุดท้ายของในนี้ ฟุบ ซันโดโตนาลีโอ้โห
โอ้โห กลับมาทีซีซั่นหน้าเลยนะ
กลับมาอีกซีซั่นหน้า
โอเค
เอเมอร์สันรอยัล คอนเนอร์กาลาเกอร์ และ
และ
ซาชาคาราสิต
เกลือ
ไม่มีอะไรเกลือ
เกลือ
ไปกล่อง
ต่อไป
ใบสุดกองซองสุดท้ายเพียกเปิด
ผ่าน
เอาเว้ย ได้ไหม
ได้ครับ
เอ้ย อ๋อที่อยู่
ฮันนิบาลเบบี้ไข่ด้วย
ฮูเลียน อัลวาเรส
ฮูเลียน อวาเรส ลุคแฮร์ริส
โอ้เกลือเลยเกลือมากอะ
แล้วก็
อะไรไม่รู้เลยอะ
เกลือ
เพื่ออะไร
สรุปผลประกอบการ เริ่มจากใบ rookie card มันมีเบนโดกของมีใบเบนโดกของ
อ๋อเป็น rookie ใช่ไหมเดี๋ยวผมโชว์ให้อันนี้เป็น
ใช่ เบนโดก
rookie นะครับ RC
แล้วก็เอียนแมทเซนได้มา2ใบเลย
อ่า
แล้วก็มานอโซโลมอน เอไลจาอเดบาโย
อือฮึ
ของลูตันทาว
RC ใช่ไหม
อาซี
โอเค
อังเดรซานโตส นอตติงแฮมฟอเรสต์ มานูเอลเบนสันของเบอร์ลี่ กุสตาโวฮาเมอร์ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ลูอิสด็อบบินของ เอเวอร์ตัน แล้วก็ใบพิเศษอื่นๆ คาไลโดสโคป จอห์นดูรันของแอสตันวิลล่า Prism Factual จัสตินไคลเวิร์ต Talisman Prism บูกาโยซากาแล้วก็ใบแนวนอนใบเดียวในการ์ดรอบนี้ที่เปิดกล่องนี้ เมสันเมาส์ แล้วก็การ์ด Prizm สีพิเศษก็จะมีสีเขียว2ใบ ชองฟิลิปมาเตต้าเป็น Prizm สีเขียวจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่อังกฤษตอนนี้ต่อด้วย Prizm สีเงินคีรันทิปเปีย แล้วก็ Prizm สีม่วงเชฟฟี่ชุบ และทีเด็ดที่สุดในปีนี้ในคราวนี้ การ์ดลายเซ็นลีโบเยอร์ก็หวังว่าไม่น่าจะขาดทุนอะไรมากเนาะ เปิดได้เจอการ์ดลายเซ็นด้วยแต่ของพี่ยักษ์นี่โคตรกำไรเลย
ได้ 7 ใบโอเคแล้ว เนี่ยผมได้เดี๋ยวไล่ฟังโจโกนะผมได้โชต้าฮาเวเอเลียตครับดาวินนูนเยสไรกาเฟนแบกครับแล้วก็โกดี้กักโปและสุดท้ายพิเศษสุดฮะเบนโดก rookie ครับถ้าเบนโดกไปถึงบัลลงดอร์ใบนี้จะเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
หลักหมื่นถึงไหม
น่าจะเกิน
จัดมาดิ
โอเค ผมประกอบการก็ถือว่าไม่ขาดทุนแหละแต่การลายเซ็นมาใบหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับขอบคุณพี่ยักษ์ที่
ครับผม ยินดีครับผมได้การ์ดกลับบ้าน7ใบผมจะเริ่มต้นละเข้าสู่วงการนะฮะโดยคุณคือผู้ชี้ทางไว้วอดให้ผม
<laughs> พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันส่วนจะมาเมื่อไหร่นั้นก็ว่ากันทีนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ความรักเป็นยังไง
เฮ้ยโสดสนิท